สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงนะครับเหรียญ50 สตางค์นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตก่อนนะครับ ในรูปแบบของเป็นสีทองเหลืองนะครับผมซึ่งถ้ารุ่นใหม่ๆก็จะรู้นะครับว่าผลิตทีหลังเนี่ยจะเป็นทองแดงทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเหรียญ50นะครับ เป็นทองเหลืองเนี่ยนะครับ วันนี้จะพูดถึงเหรียญ50ที่เป็น50 สตางค์นะครับ ที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับผม ซึ่งเพื่อนเพื่อนหลายคนนะครับ เพื่อนๆนักสะสมนะครับ หลายคนนะครับ ลุ้นมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็คือเก็บมาตั้งนานแล้วนะครับ มีกระแสมาตั้งนานแล้วนะครับ กับเหรียญ50 สตางค์ ปีพ.ศ. 2531 นะครับ หรือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ เป็นอันดับ 3 เลยนะครับ หรือว่าที่บางคนก็คิดว่า ผลิต น้อยเป็นอันดับ3นะครับ แล้วก็คิดว่าหายากเป็นอันดับ3นะครับ ที่เขาจัดกันมานะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ อันนี้ มีกระแสมานานแล้วจริง ๆนะครับ ซึ่งนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็เก็บนะครับ รักษาเก็บนะครับมา 2-3 ปีแล้วนะครับ เพื่อนๆเองก็คงจะเก็บกันประมาณนั้นมาแล้วนะครับ ก็อยากจะรู้ว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มี ราคาซื้อหรือว่ามีการสะสมเพิ่มนะครับ มีใครสนใจหรือว่ามี นักสะสมนะครับ ต้องการ นิยมหรือไม่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับก็มีกระแสนะครับราคาแพงราคาแพงเป็นเหรียญอันดับ3ใช่ไหมครับก็พากันเก็บกันเยอะเลยนะครับผม ที่หลักๆเลยนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อก่อนนะครับ หา ค่อนข้างง่ายนะครับ ถือว่าง่ายเลยแหละนะครับ เจอกันบ่อยนะครับ ในระบบหมุนเวียนทั่วไปนะครับ การใช้จ่ายของเราทั่วไปเนี่ยนะครับ ในตลาดทั่วไป หาค่อนข้างเจอนะครับ ปี 2531 นะครับ แต่นะครับการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันนี้นะครับ หายากมากนะครับ ยากมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ มีกระแสมาว่ามีราคานะครับ ก็เลยมีการเก็บไว้กันเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทางกรมธนารักษ์นะครับ ก็มีการเก็บนะครับเข้ากองกษาปณ์กันนะครับทยอยเก็บเหรียญรุ่นก่อนๆนะครับถ้าเข้าธนาคารแล้วไม่ค่อยจะออกมาแล้วนะฮะก็คือเขาจะเก็บไว้เลยนะครับผม ก็ตอนนี้หายากมากๆนะครับ และก็ความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือนะครับเมื่อมีการหายากในตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยนะครับเริ่มนะครับมีการจะหยิบจับนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็คือปี 2531 นะครับ หยิบจับมาเก็บสะสมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับ โดนเก็บเรียบเลยนะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับมีราคาของ UNC อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับราคาของ UNC ของเหรียญปีพ.ศ. 2531 เนี่ยนะครับ มีอยู่นะครับ แล้วก็ราคา ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ หลายเท่าของหน้าเหรียญเลยนะครับ ก็ เกาะติดกับปี 3-4 เลยนะครับในราคาของ เหรียญ UNC นะครับหรือว่าไม่ผ่านการใช้นะครับส่วนถ้าผ่านการใช้แล้วนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับเขาเก็บนะครับถึงไม่สวยก็เก็บนะครับตอนนี้นะครับผมแต่ว่านะครับราคาในวงการสะสมนะครับหรือว่าที่เราราคาที่เล่นกันนะครับ ยังไม่มีนะครับราคาก็คือยังอยู่ที่หน้าเหรียญอยู่นะครับแต่อาจจะมีบางคนที่ซื้อก็ได้นะครับอยู่ที่การตกลงของเจ้าของเหรียญนะครับแล้วก็คนที่อยากจะได้นะครับผม ก็แต่ว่าการเล่นในวงการสะสมนะครับถ้าผ่านการใช้นะครับจะเป็นเหรียญที่แบบ รายละเอียดไม่สวยนะครับก็ยังไม่มีนะครับการเล่นกันอยู่นะครับส่วนนะครับเหรียญที่เป็นสภาพไม่ผ่านใช้นะครับหรือว่า UNC นะครับเขาจะมีราคาของเขาแล้วนะครับตามการสะสมคู่มือสะสมเขานะครับเขาจะมีระบุเลยนะครับผม แต่นะครับ ยังไงนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบใจร้อนนะครับอนาคตนะครับผมซึ่งอนาคตเนี่ยไม่นานแน่นอนครับผมราคามีแน่ครับ สำหรับเหรียญปี 2531 นะครับทั้งแบบผ่านใช้และไม่ผ่านใช้ราคามีแน่นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆใจเย็นเก็บไว้นะครับ ที่มีอยู่ก่อนก็เก็บไว้นะครับหรือว่าถ้าเจอใหม่นะครับก็เก็บไว้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีนะครับในการเจอเหรียญสะสมเหรียญนะครับที่มีราคาซื้อนะครับที่มีราคาสูงๆขอให้โชคดีนะครับก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ในช่องในเพจผมนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผม